สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sontaya paluy เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยววัดสุมะโนจังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ นี่นะคะ จะบอกว่าไปเก็บภาพมาเยอะเลยนะคะ อันนี้นะไปปฏิบัติธรรมมา2รอบนะคะ จึงจะได้คลิปนี้มาเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ด้านในกันเลยค่ะ วันที่เราไปนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่าแม่ชีไกด์นะคะ พาเราเที่ยวจบเลยค่ะ ใน1วันคือเหนื่อยมาก แต่ยังไม่จบนะคะ เพราะว่าเราต้องไปปฏิบัติธรรมถึง2รอบจึงจะได้อีกคลิปนึงมานี่นะคะ เป็นบรรยากาศด้านในค่ะ จะบอกว่าถ้ำสุมะโนนะคะ อยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ บรรยากาศภายในวัดเนี่ยร่มรื่นมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็บอกว่าที่นี่นะคะเป็น unseen Thailand ด้วยนะ เป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ด้านในเนี่ยมีถ้ำทั้งหมด 18 ถ้ำเลยนะคะ ด้านในมีพระพุทธรูปปางต่างๆด้วย ตามภาพเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเกล็ดแบบเป็นอะไรอะเป็นเกล็ดแก้วเลยค่ะ แบบสวยมากเลยนะคะนี่ ซึ่งจะเป็นจุดเดียวเลยนะคะ ที่จะเห็นเกล็ดแบบเป็นเกล็ดแก้วแบบนี้เลยค่ะ เป็นหินหอกหินย้อยออกมานะคะ แล้วก็เป็นแบบระยิบระยับสวยงามมากค่ะ ต่อมาจุดตรงนี้นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของหลวงปู่ฤาษีตาไฟนะคะ และนี่คือภายในถ้ำแห่งนี้นะคะ โซนที่เป็นที่ประดิษฐานของพระ ศิวลีนะคะ เป็นถ้ำแห่งนี้เลย แต่ว่าวันนี้เราจะไปหลายถ้ำมากนะคะ แต่ว่าโซนนี้คือถ้ำพระศิวลีนะคะ โซนนี้ส่วนใหญ่นะคะ เราจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ เป็นช่วงๆเหมือนกัน คือแล้วแต่ว่าพระท่านจะให้ปฏิบัติธรรมส่วนไหนนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมาปฏิบัติธรรมในถ้ำส่วนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้ำส่วนนี้นะคะ เราเดินมาไกลมากนะคะ แต่ว่าเราแจ้งแม่ชีไกด์ไปว่าให้ได้มาถ้ำนี้ให้ได้เลย เพราะว่าถ้ำนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของถ้ำสุมาโนเลยนะคะ ถ้ำแห่งนี้มีพระนอนแล้วก็พระนาคปกรูปใหญ่องค์ใหญ่ๆด้วยค่ะ บรรยากาศด้านในคือเย็นสบายมากเลยนะคะ คือถ้าไปถ้ำสุมาโนหรือว่าจังหวัดพัทลุงเนี่ยต้องไปเที่ยวให้ได้เลย เพราะว่าบรรยากาศดีมาก อากาศด้านในเย็นเหมือนติดแอร์เลยค่ะ
มันก็อาจจะกินได้
และเดินทะลุไปอีกฝั่งนะคะถ้ำนี้ก็จะเป็นถ้ำพระนอนนะคะ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ นี่ค่ะ คือสวยงามมาก คือถ้าไปพัทลุงเนี่ยต้องได้ไปนะคะ ไม่นั้นถือว่าไปไม่ถึงแน่เลย เพราะว่าจุดเนี้ยเป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ และนี่คืออีกที่หนึ่งนะคะ ที่เราบอกว่ารอบแรกที่เราไปปฏิบัติธรรมแล้วเราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงรอบนี้รอบที่2แล้วนะคะ ก็เลยได้ไปค่ะ คือเป็นจุดที่เขาบอกว่าตรงเนี้ยขออะไรก็จะสมหวังดังใจที่ปรารถนานะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะ
ถึงแล้วจริงด้วย โอ้ยบอกไม่จอง
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมกว้างๆเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเขามาปฏิบัติธรรมในโซนนี้ด้วยนะคะ นี่คือจุดที่เขาบอกว่าขอพรอะไรก็จะได้ บรรยากาศคือเย็นแล้วก็สงบมากเลยนะคะ คือบรรยากาศดีมาก แล้วก็ที่นี่นะคะเป็นเขาอีกลูกนึงที่จะบอกว่าส่วนใหญ่คนจะไปไม่ถึงกันนะคะ เพราะว่าโซนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต่อให้คนที่ไปปฏิบัติธรรมก็จะไปไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเป็นถ้ำแม่นะคะ น้อยคนมากที่จะได้เข้าไปนะคะถ้ำแม่แห่งนี้นะคะแม่ชีบอกว่าคือเหมือนกลางคืนเนี่ยเขาจะมีแบบประมาณว่าจะมีเจ้าแม่กวนอิมอะค่ะ มาสวดมนต์นะคะ จะได้ยินเสียงเจ้าแม่กวนอิมสวดมนต์นะคะ และส่วนนี้นะคะก็คืออุโบสถนะคะ คือสามารถขับรถเข้าไปกราบไหว้ได้นะคะ จะสามารถขับรถเข้าไปถึงเลย จะอยู่ด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะ อุโบสถก็จะสวยมาก คือสามารถขับรถแล้วเข้าไปสักการะพระด้านในได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่เราไปถ่ายมาถึง2ครั้งเลยนะคะ ซึ่งไปปฏิบัติธรรมมาถึง2รอบ คือรอบแรกเนี่ย7วัน และรอบที่2คือ9วันนะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศถ้ำสุมาโนมาให้ทุกคนได้ดูครบทุกเม็ดจุดไฮไลท์ที่สำคัญสำคัญนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ